วุธได้ เมื่ออายุย่างเข้า ยี่สิบ ปี ท่านตั้งใจจะรับราชการทหารเพื่อรับใช้ชาติ แต่ไม่สมหวัง จึงได้เข้าทำงานกับท่านหลวงเสรีรณฤทธิ์ในตำแหน่งหัวหน้าพัสดุการรถไฟ อย่างไรก็ตาม ท่านเกิดความเบื่อหน่าย จึงลาออกและกลับมาอยู่บ้านเกิด กระทั่งอายุครบ ยี่สิบสาม ปี ในปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ได้เข้าพิธีอุปสมบท โดยมีพระครูสารกิจ ฟัก วัดทำเลไทย เป็นพระอุปชา พระอาจารย์ชุ่ม วัดขนอนเหนือ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์ทอง วัดขนอนเหนือ เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่า ติสเทโว วิชาอาคมของหลวงพ่อพรหมเริ่มต้นจากการสั่งสอนโดยบิดา และตำราของท่านขรัวแสงวัดเสาประโคน ซึ่งเป็นสหธรรมิกของหลวงปู่สุข วัดป่าคลองมะขามเท่า ทำให้ท่านมีทั้งความรู้